สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิร์ดเผยภาพถ่ายครอบครัวที่มีแตงโมร่วมเฟรมแหวกแนวแต่พายิ้ม ยังคงทยอยเปิดภาพโมเมนต์แห่งความรักกับแตงโมนิดาแฟนสาวผู้จากไป ให้แฟนๆได้ชมและร่วมอาลัยอยู่เรื่อยๆสำหรับเบิร์ดเทคนิคที่ล่าสุด 26 มีนาคม 2022 เบิร์ดได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพสุดประทับใจแฟนๆเผยภาพแหวกแนวไม่เหมือนใคร หลังนำภาพที่ตัวเองและแตงโมแต่งในแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเป็นภาพชุดแต่งงานพร้อมกับมงกุฎบนหัว พร้อมกับข้อความบนภาพว่าเมื่อครอบครัวของคุณถ่ายรูปไม่เหมือนคนอื่นพร้อมกับแคปชั่นสติกเกอร์เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีแฟนๆต่างเข้ามากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นพร้อมกับส่งสติกเกอร์รูปหัวใจกันเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ